เปิดเมนูเด็ด ห้า ชาติพันธุ์ในพม่า กะเหรี่ยง คะฉิ่น ทวาย ไทยใหญ่ มอญ เหมือนหรือต่างจากไทย ภาพ ข้าวกั้นจิ้นอาหารทางภาคเหนือของไทยที่ได้อิทธิพลจากชาวไทยใหญ่ พม่าหรือเมียนมาเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์สูง ซึ่งแต่ละชาติพันธุ์ต่างมีวิถีชีวิต วัฒนธรรมอาหารการกินที่แตกต่างกันไปแล้ว ห้า ชาติพันธุ์ในพม่าที่คนไทยพอจะคุ้นชื่อกันบ้างเช่นกะเหรี่ยง คะฉิ่น ทวาย ไทยใหญ่ มอญ มีอาหารเด็ดอะไรบ้างเหมือนหรือต่างจากไทย เปิดเมนูเด็ด ห้า ชาติพันธุ์ในพม่า กะเหรี่ยง คะฉิ่น ทวาย ไทยใหญ่ มอญ องค์บรรจุนนักวิชาการที่หลงใหลในวัฒนธรรมอุษาคเนย์เล่าไว้ในผลงาน ข้างสำรับอุษาคเนย์ว่า วัฒนธรรมอาหารพม่าไม่ต่างจากไทย ในแง่ความเป็นวัฒนธรรมลูกผสมที่ผสานวัฒนธรรมหลากหลายชาติเอาไว้ เกิดจากการหลอมรวมอารยธรรมเก่าแก่และการปราบปรามบ้านเล็กเมืองน้อยอย่าง มอญ พอยู ยะไข่ ไทยใหญ่ เข้าไว้ด้วยกันอาหารของพม่าจึงมีความหลากหลายไปตามพื้นที่และชาติพันธุ์ ยกตัวอย่าง ห้า ชาติพันธุ์ในพม่าที่มีอาหารแตกต่างไปตามถิ่นที่อยู่และวัฒนธรรม คือกะเหรี่ยง คะฉิ่น ทวาย ไทยใหญ่ มอญ ภาพ ชาวกะเหรี่ยงในพม่า กะเหรี่ยง โดยมากอยู่ในรัฐกะเหรี่ยงทางตะวันออกเฉียงใต้ของพม่ากินข้าวเจ้าเป็นอาหารหลักกินกับแกงที่ปรุงจากเนื้อสัตว์ประเภทเนื้อหมู เนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อกุ้งและพืชผักนานาชนิดโดยนำมาปรุงด้วยเครื่องเทศเล็กน้อย อาหารกะเหรี่ยงมีเอกลักษณ์ที่รสชาติเผ็ดร้อนจัดจ้าน มีอาหารยอดนิยมเช่น พอชอเตลอคืออ แกงไก่กับหัวบุก เน่ขาดือเดอทอย่า แกงยอดหวายกับเนื้อหมู ย่าโพจือที แกงเย็นปลา ตาคอพอ แกงข้าวเบื่อ ตาเคอ แกงข้าวคั่ว มื้อซ่าโตทะนอกคอ น้ำพริกถั่วเน่า คะฉิ่น เป็นคำเรียกรวมๆของกลุ่มชนเผ่าทางตอนเหนือสุดของพม่า ใกล้ตีนเขาทางตะวันออกของเทือกเขาหิมาลัย ประกอบด้วยหกเผ่าหลักได้แก่จิงพอก ระวาง ซิ ลีซู ลาซิ และมารุ เนื่องจากที่ตั้งถิ่นฐานของคะฉิ่นมีอากาศหนาวเย็น จึงมีการใช้สมุนไพรและเครื่องเทศมากเพื่อเพิ่มความอบอุ่น ชาวคะฉิ่นกินข้าวเจ้าเป็นอาหารหลัก กินกับแกงซึ่งแกงยอดนิยมของชาวคะฉิ่นคือ แกงกะหรี่ไก่ ลักษณะผัดแห้งๆใส่ขิงนอกจากนี้ยังมี งาสี่ไมปลาผัดเครื่องแกง นายอินซินไม แกงเผือกผักรวม พระรางมะไน ยำใบบัวบก และ ฉัดจำ ข้าวยำสมุนไพร ทวาย เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่บริเวณตะนาวศรี ทางตอนใต้ของพม่าชาวทวายกินข้าวเจ้าเป็นอาหารหลัก กินกับแกงปรุงจากพืชผักและเนื้อสัตว์นานาชนิด องค์เล่าว่าเนื่องจากชาวทวายอยู่ติดทะเลจึงมีความสามารถในการแปรรูปอาหารทะเล โดยเฉพาะการทำกะปิกุ้งแห้งปลาเค็มน้ำปลาอาหารยอดนิยมของชาวทวายมีเช่น อะโต๊ะ ยำทวาย งาปิโต๊ะกอ ยำกะปิ เทาอาซัม ต้มกะทิปลาโอ ก้าวห่อยี่นอทะ ข้าวต้มมัด หอมม่วนตับปออวอ ขนมจาก มุบลา ขนมเบื้อง ไทยใหญ่ ส่วนมากอยู่ในรัฐฉานซึ่งเป็นรัฐใหญ่สุดของพม่านิยมกินข้าวเจ้าเป็นอาหารหลักกินกับแกงที่โดยมากปรุงจากพืชผักเป็นส่วนใหญ่ เนื้อสัตว์ที่นิยมใช้เช่นเนื้อหมูเนื้อไก่กุ้งหอยปูปลาปรุงรสด้วยถั่วเน่า แปะโป๊ะหรือเต้าหู้ถั่วเหลืองถือเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมอาหารของไทยใหญ่ ต่างจากกลุ่มชาติพันธุ์มอญลาวและพม่าที่ใช้กะปิและปลาร้าเป็นเครื่องปรุงรส อาหารยอดนิยมของชาวไทยใหญ่คือข้าวแรมฟืนข้าวกั้นจิ้งถั่วพูอุ่นเนอลุง หมูปั้นก้อนสมุนไพร ผักจอลอแลผักส้มผัด ผักดองผัดหมูสามชั้น ขนมส่งไผ่ข้าวปุก ภาพ สำรับข้าวแช่ มอญ ส่วนใหญ่อยู่ในรัฐมอญทางตอนใต้ของพม่ากินข้าวเจ้าเป็นอาหารหลักกินกับแกงที่ปรุงจากพืชผักที่มีรสเปรี้ยวและเมือกลื่น อย่างกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแดง กระเต๊าดอ กระเจี๊ยบเขียว มะตาดมาสั้นพุทราป่าส้มป่อยแกงกับเนื้อสัตว์นานาชนิด องค์บอกว่าอาหารมอญในพม่าไม่นิยมใส่กะทิมักใช้มะพร้าวเฉพาะในอาหารหวาน ขณะที่มอญในไทยปัจจุบันนิยมใช้กะทิในอาหารทั้งคาวและหวาน อาหารมอญยอดนิยมได้แก่ เปิงสังกราน ข้าวแช่ ขนอม ขนมจีน ฟักกะเกไล แกงปลาปั้น ฟักแปะข้าดอ แกงขี้เหล็ก ฟะฮะเจบอ แกงกระเจี๊ยบ ฟักคะเปรา แกงมะตาด และ กวายออะเปลิปด้าจอก ขนมต้ม สิ่งที่คล้ายคลึงกันระหว่างอาหารของทั้งห้าชาติพันธุ์ในพม่ากับอาหารการกินของไทยหลักๆก็เช่นการกินข้าวเจ้า ส่วนสิ่งที่แตกต่างออกไปคือการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ก่อเกิดเป็นเมนูประจำชาติพันธุ์ที่มีความโดดเด่นหลากหลาย กระทั่งเป็นอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์นั้นๆ